ชมพู่อารยาออกตัวหวงสามีน็อตวิศรุตถ่ายแบบอวดลุคหมื่นล้านทั้งหล่อทั้งรวย ต้องบอกเลยว่าเป็นตัวแม่ของวงการบันเทิงไทยเลยก็ว่าได้สำหรับชมพู่อารยาที่ถึงแม้ว่าจะอยู่ในวงการบันเทิงมาเป็นระยะเวลานานแล้วแต่ความฮอตยังคงไม่เปลี่ยนแปลงอีกทั้งปัจจุบันสาวชมพู่นั้นยังมีชีวิตที่ดีราวกับเจ้าหญิงเลยก็ว่าได้หลังจากแต่งงานกับสามีน็อตวิศรุตกระทั่งได้มีลูกชายฝาแฝดอย่างน้องสายฟ้าและน้องพายุมาเป็นโซ่ทองคล้องใจให้กับทั้งคู่และงานนี้ก็ดูเหมือนว่าคุณพ่อน็อตวิศรุตกลายเป็นคุณพ่อลูกสามนั้นจะหล่อออร่าพุ่งจนทำเอาชาวเน็ตแห่เข้ามาแซวทุกครั้งที่ลงรูปว่าพระเอกบางคนยังต้องชิดซ้ายไปเลยเมื่อเจอพ่อล่าสุดทางด้านน็อตวิศรุตก็ได้โพสต์รูปภาพหลังถ่ายแบบกับรถหรู Lamborghini ฉลองครบรอบ ไฮโซปาร์ตี้ ยี่สิบ Anniversary นิตยสารและออนไลน์ระดับแนวหน้าของเมืองไทยโดยงานนี้ต้องบอกเลยว่าน็อตวิศรุตหล่อออร่าจับจนคิดว่านายแบบมาโพสต์เองเลยก็ว่าได้แต่น็อตวิศรุตยังแอบแซวตัวเองด้วยแคปชั่นว่ายุว่าจุดๆๆป้ากลับไปขายสายไฟเหมือนเดิมนะจะดีกว่างานนี้ทางด้านชมพู่อารยาแอบหวงรีบเข้ามาคอมเมนต์ว่ามามา มากลับกลับกลับ